สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการสยามเมืองยิ้มSiamSmile ครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้โกมิดอยู่ที่บ้านในลมครับ วันนี้อยู่บ้านปีประดิษฐ์ ก็เป็นบรรยากาศดีๆยามเย็นครับ พอดี FC PSD ครับเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ต เดินทางมาเยี่ยมเยียน ที่บ้านโกมิดวันนี้ก็พอดีพบ FC เดินทางมาจากบาโจกับท่านผู้ชมก็เป็นชื่อปีอัดครับผม เดินทางมาจากบาโจแล้วก็มาพบกันในปั๊มก็ได้เมนูเด็ดก็เรียกว่าต้มกากิ กับใบเจ้าม่วง แล้วก็ย่างปลาดุกกินเล่นๆก็เป็นบรรยากาศยามเย็นสบายๆครับก็เลยโกเมดก็เลยจัดวันนี้รังสรรค์ให้พีเอสดีครับได้กินกันก็
ต้องการความเปรี้ยวเดี๋ยวเรารดน้ำต้องเจียวต้องข้ามตาม
ไอ้ยาก็จะได้ตรงนี้ไหม
ไม่กับไม่
ฟัน
พลาดครับ
ชัดเจนชัดเจน
ไม่น้ำครับ
ครับ
ยาคูกลมกลมกลม
เคยแพ้แต่น็อกทุกทีทุกทีสวงสันติสวงสันติคนดี เป็นนักร้องรูปหล่อเหตุใดหนอเมียไม่มีสวงสันติ The Black
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการสยามเมืองยิ้มSiamSmile ครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้โกมิดอยู่ที่บ้านในลมครับ วันนี้อยู่บ้านปีประดิษฐ์ ก็เป็นบรรยากาศดีๆยามเย็นครับ พอดี FC PSD ครับเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ต เดินทางมาเยี่ยมเยียน ที่บ้านโกมิดวันนี้ก็พอดีพบ FC เดินทางมาจากบาโจกับท่านผู้ชม ชื่อปีอัดครับผม เดินทางมาจากบาโจแล้วก็มาพบกันในปั๊มก็ได้เมนูเด็ดก็เรียกว่าต้ม กากิ กับใบเจ้าม่วง แล้วก็ย่างปลาดุกกินเล่นๆก็เป็นบรรยากาศยามเย็นสบายๆครับก็เลยโกเมดก็เลยจัดวันนี้รังสรรค์ให้พีเอสดีครับได้กินกันกับพีเอสดีก็เป็นFC เป็นเพื่อนเป็นปีเป็นน้องปบรู้จักกันบ้านตั้งการจุ่มรายการมาหลายปีเลยครับวันนี้มีโอกาสดีได้มาเยี่ยมที่หมู่บ้านเราครับผมวันนี้ปีประดิษฐ์เป็นคนรังสรรค์เมนูให้เดี๋ยวติดตาม บรรยากาศกันเลยครับท่านผู้ชม
ไม่ต้องคน ซึ่งอยู่ในป่านะไม่รู้ อ๋อลบเลย80 โลอยู่
เอ้ย
ไม่ยาก
เอาเงิน หัวจะเนื้อเยอะ นี่เราจะมาประจำ ไม่ต้องก่อนเลยละ
ไฟเก๋เลยเกี้ยวเลย แต่มันไม่หลอกกัน
บัม เก็บไว้กันไปเลย
ไอ้ก็เป็นนางมันพอดีมี FC มาจาก ปาดไตออกก่อน ได้เลยนะ
กับ
มันกันเอาเปลือกออกเลย ง่ายง่าย ขึ้นบัม ขึ้นบัมนะ
เอาเลยครับ
อันนี้
คน เดินมาจากตลาดทุกอย่างต้องล้างทุกอย่างครับเพราะว่ามันมี
ไส้
กับพวกทรายออกด้วย
นะครับ
ของว่ามันๆนะครับ ค่อนข้างจะดำนิดแต่ว่า
แต่ว่าถึง
ก็ต้องดีครับ
นี่ปลูกเองปลูกเอง อ๋อปลูกอยากแต่ปลูกได้
ปลอดสารพิษ
<laughs> เยี่ยม
วัตถุดิบครับผม พร้อมเลย
วัตถุดิบหลักเลย
โกกามูได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับได้เลย
ได้เลยนะ
ได้บัมเลย
อืม เริ่มตาหอมแล้วไหม
คิดห้อง
อะไรครับ
เรือ
เกลือหวานไหมครับ
เรือว่านปัตตานี ได้เลย ครับโอเคครับท่านผู้ชมสวัสดีครับพี่พิษ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เกียรติดีอยากจะถามนิดนึกเลยได้มาเลยนี่ ครับ
ผมเป็นแฟนรายการมาตั้งแต่ปุ๊กเพ่ง
โอ้ ยุค
ดู
สมัยก่อนยุคตุยุทธกัดเลย
นะครับ
ครับผม
อยู่ นั่นเดี๋ยวผมก็ติดตามคลิปมาจากตอนนี้ผมไปอยู่เยอรมันก็เลยตามมาตลอด
อ๋อตอนนั้นเราคุยกันนะ ตอนนั้นเป็นกุ๊กที่เยอรมัน
ผมเป็นเชฟอยู่เยอรมัน
ก็โอเชฟไม่ใช่กุ๊ก
เป็นเชฟ
คือเป็นไม่ใช่เชฟโรเล็ตใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เชฟเลยรถ
คือก็เป็นเชฟอยู่ที่เยอรมันกับพูดคุยกันกันนั่นเลยครับก็ปีไปจัดเมนูเดียวเนี่ย
ก็ต้ม ข้าหมู
อ๋อกาหมูครับกาหมูหรือกากิ
กากิ
กากิกากิไม่รู้หมูเตือนไม่หรือว่าแบบมาเอียดมาแต่ว่า
หมูไม่บัด
หมู
ไม่บัดเลย
ไม่บัด
ก็ต้มเรือไป
ต้มส้มม่วง
โอ้สุดยอดสดน้ำ
ต้มมันบาน
ครับ ต้มแบบบานๆชุดบานๆครับตัวนี้เราน่าจะหนังที่ว่าหน้ากัน
น่าจะรู้
น่าจะเกือบลงเลยวะ โอเคครับติดตามบรรยากาศเลยครับท่านผู้ชม เปิด
อย่าไปมองมันน เต็มเลยปุ๊บ
ครับพี่เด้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่า
พอดี แช่คิดวันนี้
จะเต็มมันนี่
ยานนู่นเลยนะ
หยดมองกันนอนคุณไหมนี่หยดมองนี่
คุณจิ้มเลยก่อนจิ้มเลยก่อน
เอ้ยอย่าเกี่ยวคุณไหม
จิ้มเลยก่อนคือมั้งครับ
ครับไอ้นี่กับ ตัวตินว่าพลาดเลย
ไอ้ย
มันไม่มีหลอดควัด
ไม่นี่วันนี้กากิครับผม กากิกากิ
กากิกากิ
กากิกากิวันนี้ กากิกากิ จับได้ไปเลยครับ ต้องเดี๋ยวนี้จับเขียน
อยากให้ความเป็นเราอีกครับ
คุณไหมนี่รบวงนี่
กับคุณกับมึงเลย
มันเดี๋ยวเดินบ้านอยู่ตรงนั้นเนาะ
เดินบ้านอยู่เนี่ย ครับเอาจิ้มเลยพี่นะที่จิ้มเลยครับจิ้มครับ ลองเลยว่าเป็นเบือบ้าง โอ้ไม่รู้พี่นะ พอไหมครับ อันนี้น้องอัด FC จากบาจอครับจัดมาให้ครับ
เดี๋ยวถ้าว่าใครต้องการความเปรี้ยวเดี๋ยวเราลดน้ำต้องเจียวต้องข้ามตาม
ไอ้ยาก็จะได้ตรงนี้ไหมเหรอ
ไม่กับไม่
<laughs>
ไม่ตั้งแต่ว่าที่ร้านเด็กอ่าน
ให้เลย ให้เลยครับ แต่ผมไม่เจอปัจจุบันนี้
กับพอกินหลังแกงห้วยกับ รู้สึกว่ามันขาดอะไรทิ้งกับ เห็นกูหยอกอะไรมาเดี๋ยว
ครับเอาหย่อนี่ครับกล้องเตไปนี่
ไอ้ยา
ก็มันจัดเต็มมาเนี่ย
เลยครับ
อันนี้ วัตถุดิบที่ว่า จัดเต็มมาเนี่ยจัดเต็มครับ
ซึ่งไหลน้ำมันกับ
กากิ
ไหลน้ำมันกับ
ครับ จัดเย็น
ไหลน้ำกับ
ครับปัจจุบันครับ ไม่ครับผม
เนี่ยครับ
ครับ
นี่ครับกล้องร้อย
มาไปนี่ไป
บรรยากาศได้
บรรยากาศได้
เดี๋ยวจะ
กับแกรมมี่
จะได้ไปนี่ก่อนนะ
ดีกรีปลอมกับ
ครับผมปลอมไหม
กับปลอมกับ
จะได้ปลอมไหม
คือกินเร็วกินให้จับ
ตรงน้ำก่อน ยากู
ครับ
พอดีกับ
เป็นบ้างครับ
ไอ้ดู
ไอ้ดู
ร้อนไอ้ยา
พอดี
รสจัดได้เลยกับ
ถือมากับนี้
กลมกลมกลม
กลมเดียวด้วยต้องกลมกับ
มันปลัดมาตรงนี้กับ
เห็นพี่เสน่ห์กินเลย สุดยอด
ดินเลยกับดินในชามเลยกับ
มันร้อนเนาะพี่กับ
หลอดมือกับ ครับ
โอ้โห โอ้ ยังเป็นอยู่เลยไหมนี่
หลอดมันดูบ้างดิ หนึ่งกล้อง
ไหกล้อง
หนึ่งกล้อง เจ็บไหม
ยังมาชุกตียังไหมนี่ จริงจริงจริง
หรือบ้างพี่นี่ ได้ไหมครับ ป
านกูอย่า
มัวต้องกินให้หยับๆบ่ดู
พี่เสน่ห์ว่ายังมาชุกตีว่า ซุกนี่คือพรุ่งนี้ไงวะ
หรือมั้งครับ กัดได้มั้งพี่กัดได้มั้ง
อย่ากดฝั่งเดียวเลยพอ
กัดได้มั้งครับ
ขอบคุณกับแม่ครับ
กัดได้มั้งครับ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
เฮ้ยพี่นี่อาปากกินอาปากอาปากอาปาก
โอ้ยเมนูเด็ด
จับท็อปปิ้งครับผม
เดี๋ยวถ้าว่าใครต้องการความเปรี้ยวเดี๋ยวเราลดน้ำต้องเจียวต้องข้ามตามเจียวต้องข้ามตาม
วันนี้นี่ก็เป็น ที่บ้านปีเบาที่น่ารักอีกหนึ่งตานครับ เดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ต ไล่ปีเลยครับ ตั้งรอน
ตั้งแต่กุ๊กเต็ง
ครับโอ้ ก็เลยวันนี้ก็มาถึงตีเลยครับ ตักแล้วก็คือ ให้จับ
ใกล้ตักไปเลย บอกเลยว่าร้อน
อย่าร้อน
ของร้อนๆจะกินน้อย
กินให้จัด ปัน
พลาดครับ
ไอ้ยาสุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ๋อพี่โดนมากันนะพี่สวัสดีครับพี่
ผมปอนกูไปก่อนนะ
ไอ้ยา ได้ได้
ไปนานแล้ว
โอ้ยอย่าวัวกา วัวกา
มาตานีมาตานีไม่มีกล้างไม่มีนกไม่มีเนื้อเลย
กองร้อยต้องกินตอนร้อนๆครับผม
นั่น
ครับผม ครับ
ไปครับผม
ครับอย่า
ขา
ขาวัวขา
ที่ขา
ที่ขาครับ ครับ ลองเลย
ร้อยจัง
ระวังนวดครับ
หัวกลองม้วน
ครับผม
อย่างว่าตรงเนี้ย
ครับ
ไอ้ไม่รู้เดี๋ยว
ครับ
ยอดม่วงเปื่อยอย่างเดียว
ผมว่าน่าจะได้แต่แรกครับ ครับปนันเลยครับ ปนันเลยครับไม่ปนันต้องเลยครับ
เรียบร้อยปีนี้ยังสิ้น
หรือมั้งครับ หรือมั้งครับ รสจัดหรือมั้งรสจัดรสจัดหรือมั้ง รสจัด
รสจัดไม่รู้เลย
ไม่ออก
ไม่ออกเลย
หรือมั้งครับ
เรื่องไม่ออกเลย
ครับ
ตัวยังก็มุกเลยก็ปาก
ครับปากครับผม
โอ้แล้วพี่ไม่หลอด
อืม
จัด
โอเค
หรือมั้งครับรสจัด
ก้องปู โอเค
อ๋อร้อยเบอร์ไหมครับ
ไล่กลับ
ปัวนี่ปัว
ปัวนอนอะไร
พี่วินิจวันนี้ก็ ชิมไปต้องนำตัวเลยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็
นอนน้ำ
เดี๋ยวว่าโร
โอเค
โรเดี๋ยวว่าก็ชิมอีกครั้งต่อเดี๋ยว
กูไม่จบเลยนะ
กูไม่
อย่า
กูไม่ครับ
ครับผม
ใหญ่นี่นี่เปื่อยเดียวเดียวนี่
สุดยอดอันนี้ก็ไม่จบครับผมอันนี้ครับผมตำเยี่ยมครับซับตะไคร้ซับตะไคร้ครับผมซับตะไคร้ครับผม
ซับตะไคร้เลยครับ
โอเค
ครับโอเค
ครับผม
ครับผม
โอเคไหมครับ
ครับ
ไปนั่งตีไปนั่งตี
แค่ภูเก็ตเพื่อนๆพี่น้อง
เปรี้ยว
ตะปิงตะปิงตะปิงโกวิด จะทำการจิ้ม
นี่คือจะมาแล้วครับ
กากิ ต้มระม่วง สูตรผีประดิษฐ์ ลองจิ้มเลยว่ารสชาติ มันจะกินได้ มันจะกินได้ไหมครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ร้อนนะครูครับ ร้อน
ร้อน
ครับ อย่าสัมผัสรสชาติ อันจะดึง
ดึงดุย
จิ้มได้จิ้มได้
ครับ ไม่ รออย่างไว้ครับผม
รอ
ตัวเวลาจัง
รออย่างไว้รออย่างไว้
ผมไม่นะ
เฮ้ย ก็เรา
เบื้องนี้เลยเหรอ
ก็ไม่ ก็บอกว่า เปิด เปิดเปิด เปิดบอก ท่านผู้ชมนี่เป็นเมนูที่แบบว่าธรรมดาครับ แต่ว่าพิเศษโดยมิตรภาพ พิเศษตั้งแต่วัตถุดิบแล้วเพราะว่าวัตถุดิบวันนี้ก็เรียกว่าวัตถุดิบจือแบบบังเอิญไปแล้วนี่ คือ เวปั๊มวันนี้ครับไว้
จะเจอ
กับเจอ FC
ไม่ได้หลัน
ก็เจอแบบไม่ได้ตัดไม้ก็เจอน้องอัด ก็เป็น ทีมานแต่อยู่ที่บาเจาะ ก็ถึงว่า ปันปือก็ให้ดึงมือปีตอนนี้กับปีไปกันกับให้ดึงมือดึงปากกัน
ครับขอบคุณ
เป็นเมนูแต่ว่า
ขอบคุณครับกองร้อยนี่ครับ
ผมครับ จัดเลยไปเลยครับจัดเลยจัดเลย ครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชม จนจบเทป ครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ติดตามชม สำหรับวันนี้โควิดและทีมงานรายการสยามยิ้มต้องกล่าวคำว่าสวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ร้อยนะ
โอ้
ร้อยนะ
โอ้
ร้อยนะ
บ้านครับผม
ไม่ได้แล้ว
เม็ดเกียวให้หน่อยที่เราหน่อย
เป็นมิตรภาพดีๆวันนี้เรา แบบพี่แบบน้อง
คากิอะไรเหรอ
คากิต้มสมวงครับผม ก็วันนี้ก็ได้ featuring กับเรากับ ทีมันปีตอนนี้บ้านตุง
ขอบคุณก็มีนำวัตถุดิบดีๆมากๆเลย
ก็ขอบคุณน้องอัด ที่ว่าจัดวัตถุดิบเราโดยบังเอิญ
ที่มาของวัตถุดิบ
ใช่
จะได้มาก
ครับ คือมากันโดยแบบบังเอิญเลยครับผม
หมูบาจอกับส้มม่วง
ครับ น้องหยับลอง
น้องหยับลอง
น้องหยับลองน้องหยับลองครับ
ตัวพอดีเลยซึ่งได้เกลือจากสมุทรปราการ
ไม่กับเกลือจาก
ปัตตานี
ปัตตานีครับ จำไม่ได้เกลือผมหวาน
ชิมนะพี่
ปัน ปันดิปันดิปันดิปัน ปัน
โอเคปั้นเลยครับปั้นไปเลย